อ๋อแล้วก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็จะ จะไปด้วยก็จะว่าแล้วก็ ถึงนะครับ คุณแล้วก็คุณคุณ นะครับว่า ว่าเกมจะลง หนึ่งก็ ว่าจะ ตอนนี้ การที่เรา ด้วยกัน และนี่คือรายการ และนี่คือรายการ เกมมันหายถึงที่แล้วก็ ตอนนี้การที่เราอีกด้วยนะครับ วันนี้ เป็นคุณหนึ่งนะ ให้ ส่งต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับพี่ครับตอนนี้ก็ที่เราอีกด้วยนะครับนี่คือรายการแฟนกันแท้นะครับก็มีกัน จะไปด้วยนะครับว่าครับ อันนี้ใจที่นึง ว่าแล้วก็นั่นแหละว่าแล้วก็ ของลูกชาย ครับ แต่คุณ ที่ว่า ขอช่วยแชร์ที่ว่าก็นั่นแหละนี่ก็คืออะไรแล้วก็ เสียเสีย รวมถึง สอง สองเธอ แล้ว ครับอ๋อด้วยอะไรครับอะไรครับอะไรด้วยนะครับในนี้ สบายด้วยนะครับด้วยนะครับ
เคที่ไม่ฟังพี่ไงจ๊ะ
พี่ภาค
พี่บอกแล้ว ว่าซินเนี่ยเขาเป็นคนที่ออกจะเรียบร้อย คนแบบนี้ จะด่าใครก็ยังด่าไม่เป็น ยุงสักตัวยังไม่กล้าตบเลย โอ้ อากาศร้อนจริงด้วยอ่ะดูสิผื่นขึ้นหน้าผากเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ผื่นบ้าอะไรอ่ะไม่ใช่ผื่นซะหน่อยน้องโดนนางซิมมันทำร้ายอ่ะพี่ภาคอ่ะเข้าข้างมันอยู่ได้อ่ะ
เคที่คะ เคที่มองโลกในแง่ร้ายไงจ๊ะเขาร้องไห้อยู่นั่นน่ะ
มันมารยา
มารยาอะไรอ่ะ
อย่าหันไปค่ะพี่ภาค น้องไม่อยากเจ็บอีกแล้วอ่ะ พี่ภาค
เคที่ พี่จะบอกอะไรให้นะ คนเราเนี่ย ควรจะใช้ชีวิตอยู่โดยไม่ต้องระแวงอะไรทั้งสิ้นมันถึงมีความสุขเข้าใจไหมเคที่ อยู่กับปัจจุบันสิเคที่ปัจจุบันเนี่ยรู้จักไหม มันจะได้มีความสุขไง ทำอะไร อย่าไปคิดถึงอดีตอย่าไปคิดถึงอนาคต ปัจจุบันน่ะคิดเข้าไว้แค่นี้เราก็มีความสุขสิเคที่เข้าใจพี่ใช่ไหมจ๊ะ